การตลาดรายได้ของ payall payall คือธุรกิจที่นอกจากจะทำให้ชีวิตของเราสบายยิ่งขึ้น แล้วยังสามารถสร้างรายได้ที่มากขึ้นได้อีกด้วย กับแผนการตลาดที่ทันสมัยและตรงใจนักธุรกิจรุ่นใหม่ เจ็ด ข้อดังนี้ หนึ่ง Startup Point เพียงวันนี้หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน payall มาเป็นผู้ใช้ฟรี ก็เริ่มทำการอัปเกรดให้เป็นสมาชิก วี ไอ พี โดยจ่ายค่าบริการรายปีก็รับไปเลยทันที สามสิบห้า point และครึ่งหนึ่งของ สามสิบห้า point จะถูกนำไปคำนวณเป็นโบนัสของทีม โดยจะกลับมาเป็นรายได้ของตัวเราเองในรูปแบบทีมคอมมิชชั่น สอง Fast Start แนะนำทีมงานของเราให้อัปเกรดเป็นสมาชิก วี ไอ พี รับรายได้ไปเลยทันที หกร้อย พี เอ หรือ หกร้อย บาทต่อคน ซึ่งรายได้ส่วนนี้จะถูกคำนวณอย่างรวดเร็วทันใจ และจ่ายเป็นรายวันไปเลย สาม Team Commission เพียงแค่สายงานใต้เราทั้งสองฝั่ง ซ้ายและขวา ไม่จำกัดจำนวนชั้น มี point สะสม ไม่ว่าจะเป็นจากการอัปเกรด วี ไอ พี หรือการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน ครบ ห้าสิบ point ทั้งสองฝั่ง บริษัทจะนับเป็นหนึ่ง cycle และเราจะรับรายได้ส่วนนี้ไปเลยทันที ห้าร้อย บาท หรือ ห้าร้อย พี เอ แต่ถ้าหากเกิน หนึ่งแสน บาทต่อวัน คะแนนจะไม่ถูกล้างทิ้งไปไหน และจะถูกเก็บไว้จ่ายในวันถัดไป สี่ Matching Bonus สาม Generation เพียงแค่เรามียอดค่าใช้จ่ายต่อเดือน ห้า point และมีการแนะนำตรงในสายงานทั้งซ้ายและขวาฝั่งละ สอง คน รับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดใน Generation ที่ หนึ่ง ในฐานะที่เราดำรงตำแหน่ง Star หากเรามีการแนะนำตรงในสายงานทั้งซ้ายและขวาฝั่งละ สาม คน รับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดใน Generation ที่ สอง ในฐานะที่คุณดำรงตำแหน่งบอนซ์และหากเรามีการแนะนำตรงในสายงานทั้งซ้ายและขวาฝั่งละ ห้า คน รับไปเลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดใน Generation ที่ สาม ในฐานะที่คุณดำรงตำแหน่ง Silver ซึ่งถ้าหากรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สาม Generation ยังไม่เพียงพอ เพียงแค่เราเพิ่มยอดค่าใช้จ่ายส่วนตัวจาก ห้า point เป็น สิบ point เท่านี้เราก็จะได้รับ Matching Double Bonus จากชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชั้นละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเรามีสมาชิกภายใต้การแนะนำของเราทั้ง สาม ชั้น จำนวน หนึ่งพัน คน และแต่ละคนมีรายได้อย่างน้อยคนละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจะทำให้มีรายได้เกิดขึ้นในสายงานของเราถึง สิบ ล้านบาท และรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราก็จะเท่ากับ สอง ล้านบาท เห็นไหมครับ รายได้มหาศาลที่เกิดจากรายจ่ายในชีวิตประจำวันของเรา และการแนะนำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น เป็นไปได้ที่ payall ห้า รางวัลแห่งความสำเร็จ ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศพร้อม Pocket Money ทองคำ คอนโด รถหรู หรือว่าจะเป็นบ้านในฝันของคุณ สิ่งเหล่านี้คุณเป็นเจ้าของได้ไม่ยาก เพียงแค่คุณมีคุณสมบัติ และทำตามเงื่อนไขที่ทางบริษัท payall กำหนด เห็นไหมครับ ฝันเหล่านี้เป็นจริงได้ เพียงแค่คุณเริ่มต้นที่ทำธุรกิจ payall หก โบนัส B โบนัสพิเศษสำหรับสมาชิกที่โตข้างเดียว การทำธุรกิจเครือข่าย ปัญหาสายงานโตข้างเดียว คือปัญหาใหญ่ที่เลี่ยงได้ยากจริงๆนะครับ แต่ payall คือธุรกิจที่ใส่ใจ และเคียงข้างสมาชิกตลอดหนทางแห่งความสำเร็จ payall จึงมีรายได้พิเศษส่วนนี้มอบให้แก่สมาชิก หากวันนี้จำนวนสมาชิกทั้งสองฝั่งมีจำนวน ยี่สิบห้า คน จำนวนสมาชิกฝั่งอ่อนอย่างน้อย หนึ่ง คน และจะต้องมีคุณสมบัติแนะนำตรงข้างละ หนึ่ง คน รับรายได้ไปเลย ห้าร้อย บาท จำนวนสมาชิกทั้งสองฝั่งมีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน จำนวนสมาชิกฝั่งอ่อนอย่างน้อย หนึ่ง คน และต้องแนะนำตรงข้างละ หนึ่ง คน รับรายได้ไปเลย สองพัน บาท จำนวนสมาชิกในสายงานทั้งหมด หกร้อยยี่สิบห้า คน มีจำนวนสมาชิกฝั่งอ่อนอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน โดยจะต้องมีการแนะนำตรงอย่างน้อยข้างละหนึ่งสายงานทั้งซ้ายและขวา รับรายได้ไปเลย หนึ่งหมื่น บาท จำนวนสมาชิกทั้งสองฝั่งมีจำนวนทั้งหมด สามพัน คน แต่จำนวนสมาชิกฝั่งอ่อนต้องมีอย่างน้อย หกร้อย คน และมีการแนะนำตรงทั้งซ้ายและขวาข้างละ สอง คน รับไปเลย ห้าหมื่น บาท จำนวนสมาชิกทั้งหมด เจ็ดพัน คน โดยมีสมาชิกฝั่งอ่อนอย่างน้อย หนึ่งพันสี่ร้อย คน โดยจะต้องมีการแนะนำตรงทั้งซ้ายและขวาข้างละ สาม คน รับรายได้ไปเลย หนึ่งแสน บาท จำนวนสมาชิกทั้งหมด สามหมื่น คน โดยมีฝั่งอ่อนอย่างน้อย หกพัน คน และมีการแนะนำตรงทั้งซ้ายและขวาข้างละ ห้า คน รับรายได้ ห้าแสน บาท จำนวนสมาชิกทั้งหมด เจ็ดหมื่น คน โดยมีฝั่งอ่อนอย่างน้อย หนึ่งหมื่นสี่พัน คน และมีการแนะนำตรงซ้ายและขวาข้างละ ห้า คน รับไปเลย หนึ่งล้านบาท จำนวนสมาชิกทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น คน โดยมีฝั่งอ่อนอย่างน้อย สามหมื่น คน และมีการแนะนำตรงซ้ายและขวาข้างละ ห้า คน รับรถเบนซ์ราคา สามจุดห้า ล้านทันที เจ็ด โบนัส C เป็นเจ้าของรถที่คุณชื่นชอบได้โดยไม่ต้องจ่ายเงิน เพียงแค่วันนี้คุณไปแนะนำสมาชิกทั้งหมด ห้า คน และสอนให้ทั้ง ห้า คนนั้นแนะนำเพื่อนๆของเขาอีก ห้า คน เพียงเท่านี้ก็จะได้ครบสูตร หนึ่งต่อห้า ต่อ ยี่สิบห้า จากนั้นให้คุณวางแผนการตลาดของคุณตามเงื่อนไขของ payall เท่านี้คุณก็จะได้รับสิทธิ์ดาวน์รถ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรี เพียงเท่านี้ก็จะได้ครบสูตร หนึ่งต่อห้า ต่อ ยี่สิบห้า และภายในเดือนนั้นเอง คุณสามารถทำ Circle ได้ครบ สองร้อย Cycle รับไปเลยสิทธิ์ดาวน์รถฟรี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในเดือนถัดไปเพียงแค่คุณทำ Circle ให้ได้ครบ สองร้อย Cycle ในแต่ละเดือน รับไปเลยค่าผ่อนรถในเดือนนั้น เห็นไหมล่ะครับ เพียงแค่วันนี้คุณเป็นนักธุรกิจ payall ก็เป็นเจ้าของรถที่คุณชื่นชอบได้ โดยไม่ต้องจ่ายเงิน และรายได้ที่เกิดจากทีมคอมมิชชั่นจะถูกแบ่งจ่ายออกเป็น พี ดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับซื้อสินค้าภายในแอปพลิเคชัน และ พี เอ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อ PIN การเบิกเข้าธนาคาร หรือการจับจ่ายใช้สอยในแอปพลิเคชัน payall ทำรายจ่ายให้เป็นรายได้สร้างคนไทยให้เป็นเศรษฐี ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย payall